แล้วทำไมเทวทัตถึงทำให้เกิดเหตุการณ์นี้นิโรธขึ้นมาได้ เพราะว่าจิตสำนึกของเทวทัตเนี่ยสำนึกผิด การสำนึกผิดเนี่ยถือว่า เป็นเรื่องเรื่องหนึ่ง ในกระบวนการของธรรมะ ที่จะต้อง มีอยู่ เพื่อ ตัด กรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าเขาเรียกนิโรธกรรมนิโรธแล้วหยุดแล้ว กรรมใหม่จะเกิดขึ้นอีกไม่มีแล้ว ถ้าเทวทัตสำนึกผิดมาก่อนหน้านี้ กรรมใหม่ที่จะเบียดเบียนพระองค์ก็ไม่มีมีแต่กรรมดีที่จะตามมาเหมือนพวกเราก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าสำนึกผิดนะก็ไม่ทำกรรมใหม่แล้ว แม้คนที่ลุกแผ่นดินวัดเนี่ย ลุกไปได้ทั้ง1 ไร่2 ไร่3 ไร่ ถ้าสำนึกผิด ก็หยุดแล้วล่ะไม่ทำต่อแล้ว เห็นว่าเป็นบาปเป็นกรรมเลิก เขาก็เรียกนิโรธ ตัณหาที่จะทำต่อไปมันก็ไม่มีมันดับไปแล้ว นะ อุปทานที่ยินดีอยากจะได้ที่ดินของวัดมันก็ คลายไปแล้ว อันนี้ก็เรียกนิโรธ เพราะฉะนั้นทำให้มันดับนี่ทำให้อารมณ์ของตนที่ ในการที่ผิดนะอารมณ์ผิดนะอารมณ์ชั่วอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ที่จะเบียดเบียนเขาด้วยความโลภความโกรธความหลง ด้วยความอยาก เมื่อมันหยุดขึ้นมาแล้วก็เลยดับมันหยุดขึ้นมาแล้วมันก็มีการต่อแล้ว สิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งก็ดับ นะถ้าอารมณ์ของตนดับแล้วความโกรธของเราดับ วาจาที่จะไปพูดให้ร้ายมันก็ไม่มีแล้วนะ ก็เรียกความโกรธมันดับ ความอยากที่จะพูดมันก็ดับไปด้วย นี่ก็เรียกนิโรธ เทวทัตนี่ก็เหมือนกัน แทนที่จะมีชาติต่อๆไปเพื่อจะเบียดเบียนก็ไม่มีแล้ว ก็หยุดแล้วล่ะหยุดในการเบียดเบียนแล้ว หยุดในการเบียดเบียนพวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละใครก็ตามถ้าสำนึกในความผิดได้ ว่าตัวเองเนี่ยผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว ก็จะหยุดแล้วล่ะหยุดไม่ยอมที่จะให้ เหตุการณ์ต่อไปในภายภาคหน้าเกิดขึ้นอีกซ้ำๆซากๆ
เมื่อ เมื่อ นั้น เจ้าเอ๋ย